ว่าสิเอาไว้อยู่เฮือน สบายดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย ผู้บ่าวมาส่งกระเบื้อง
เขาคือบ่โทรมาก่อนเนาะ เอามาไว้ข้างหลังสิบ่
ไว้ห้องตัวนี้แหละ ห้องทางหลังพี้ ห้องเฮาสิเทก่อนนี่แหละ เฮ็ดก่อน
มันแห้งแล้วนี่นะ
มื้อเดียวก็แห้งแล้ว เพราะเป็นปูนแดงติ บ่แม่นปูนเขียว มันแห้งไวอยู่ แห้งหรือยังวะ
เอามาวางไว้นี่เลยบ่
กระเบื้องมาส่งพี่น้องเอ้ย เอาไว้ใส่
เอาลงนี่ได้ติเนาะ
แห้งแล้ว โอ้ย บ่อนนี้เปียก แม่น
มันแห้งแล้วบ่เนาะ เทว่า
โอ้ย มันแห้งแล้ว จะไว้ทางนอกพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
ท่อม เออ มานี่
น้ำนะ กินท่อม
จักแก๊สคะ
มันมีจักแผ่นบ่นี่
แก๊สหนึ่งมีหกนะ
คือบางแท้บ่
มีจักแก๊สบ่
แก๊สหนึ่งบางแท้
แผ่นมันบ่ได้หนาเด้คุณอา แผ่นมันบางๆ เลย
โอ้ วินหัวเลย
คุณอาก็ยังบ่เซาสบาย อันนี้คืออะไรคะ เออ ใส่สายไฟ ตัวยาวๆ นี่ได้คุณอา
อันนี้ลากไฟอา
อ๋อ สิต่อลงเถียง
ปลูกเถียงหลังน่ะ
เฮ็ดร้านขายเครื่องพวก
แม่น
อยู่ในพุ่นบ่
หลักไฟมันสิต่อจากเสาตัวนั้น แล้วก็เถียง
ทั้งเบิดจักแก๊สนี่บ่
87 แก๊ส เจ้ากะปูทางนอกของโถงก่อน ข้างในจะเอาลายใหม่ นี่ก็เขาไล่ให้เจ้าละ 100 หนึ่ง ทั้งห้องนอกห้องในเลยแม่นบ่
10 คูณ 10 อันนี้นะว่า 100 ว่าซั่น
หมดเฮือนนี่
บ่
บ่ เฉพาะสี่ห้อง ห้องโถงใหญ่
เออ แล้วก็ไปเพื่อไม่เนาะ แล้วปีใหม่เขาก็มาฮอด
แล้วปีใหม่ว่าซั่น
อ้าว มันหมดมื้อละ
หาเอาคือเก่าหั่นแหละ หาเอาคือเก่า
แล้วปีใหม่นี่ก็วันที่ 27 แหละ
ปีใหม่ยังบ่มีบ่อนลงเลย ปีใหม่นี่หาบ่อนเข้าดาวอยู่
ฝากที่ไหน ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวแหน่ พาข่อยไปเข้าดาวแหน่
ฝากใจฝากกายแล้วพ่อ
ฝากทั้งกายฝากทั้งใจ
มึงก็บอกกูว่ารีบสิต้มเผื่อ
สิต้มเผื่อ สิต้มเผื่อ
ต้มเผื่อแล้วสิมาแล้วไกลมาได้กัน
ต้มได้เบิดคืนเดี๋ยวนี้นะ
สิต้มเผื่อ
บ่มีหมู่กินแล้วก็บ่ได้ต้ม
เสาไฟอาดัมพี่น้องเอ้ย อันนี้
อย่างเดียว ไม่ต้ม มีแต่กิน เขาให้ต้มยังบ่ต้ม กินอย่างเดียว
อ้าว บ่ได้ซอยดอกผู้บ่าวเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ซอยดอก พี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งน้อยใจแล้ว หลายคนโพด
เผื่อเขาปูแล้วก็ต้มใหม่ก็คือสิมาเนาะ ปูเบิด
ร้านอื่นบ่มีได้กะโล ลายเกลี้ยง ว่าขาวอยู่ มีแต่ในห้างเท่า
บ่มี
ฮ้านตัวใดคุณอาว
ร้านนี้บ่ค่อยขาย เขาเอามาลงเทื่อละเจ็ดแปดเลทก็บ่พอเท่าใดมื้อ เห็นว่ามันมีสามลายเด้ สีขาวคือกันนะ ตัวหนึ่งมันขายดี ตัวหนึ่งเงาๆ ตัวขายนะ มันยังได้ใจเจ็บเจ็บย่องตัวนั้น ถ้าแม่นเอาตัวนั้นมาปลูกใส่กัน การกับของเจ้าก็ได้นะ
มาส่งห้ำเลย แป๊บนึง
แป๊บนึงเด้อ
สอบละแสนมาดู
สอบละแสน สองสอบ เดี๋ยวมาส่งห้ำ แม่นแล้ว
เอาไว้ใช้
เถิงสอบละเท่าใดก็สอบละแสน สอบละ จักหน่อยเด้อ แป๊บนึงเด้อ
ป้าอยู่
โอเคค่ะ
ยังอยู่บ่ห้ำ
ເອົ້າ ຢາກໄດ້ຮຳປານນັ້ນຕິດຽວນີ້ນະ.
ເຮັດຫຼາຍເລີຍ ປີໃໝ່.
ບົດຂ້ອຍກໍໄດ້ຜູ້ບ່າວເອີຍ ບົດຂ້ອຍກໍໄດ້.
ແລ່ນຕົງມາເລີຍທາງໜອງຂຽນ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ຖາມມຶງວ່າໂຮງສີນະ ບ້ານໜອງນກຂຽນນະ.
ໂຮງສີອັນບ້ານໜອງນົກຂຽນເດ້ ຢູ່ເຮືອນສຸດທ້າຍໝູ່ນັ້ນ. ແຕ່ເກົ່າເຂົາມີໃດ໋.
ຮຳບົດ
ຮຳບົດ ຮຳບົດ
ຮຳບົດ ແມ່ນແຫຼະ ຮຳບົດໜ້ອຍ ໂຮງສີນ້ອຍນະ.
ຮຳບົດໂຮງສີນ້ອຍມັນໄຄໃດ.
ບໍ່ ໂຮງສີນ້ອຍ ເຄື່ອງນ້ອຍໆ ເວລາສີເຂົ້າແລ້ວມັນບໍ່ມີຂີ້ແກບ ມັນບົດເລີຍ.
ໄດ້.
ມັນບໍ່ມີຫົວຫີນບໍ່ ອັນໂຮງສີນ້ອຍ?
ເຂົາໃສ່ອັນ
ໃຊ່ ໂຮງສີໃຫຍ່ຕົວເຂົາບົດໄດ້.
ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຫາມາສົ່ງແປັບໜຶ່ງເດີ.
ຄຳທີ່ເຂົາຂາຍມັນເປັນຄຳບົດເດ້ ໂຮງສີໃຫຍ່.
ແລ້ວໂຮງສີໃຫຍ່ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນ
ຂາດນ້ຳອ່ອນນ້ຳແກ່.
ປ້າ ໂຕຊິມາສັ່ງອັນຮຳຢູ່ພີ້ບໍ່ໄປ.
ຕົກແລ້ວເປັນໝໍ.
ໂອ້ຍ
ປັນກັນຜູ້ລະສອບ.
ຢາກໄດ້ຊະບໍ່? ເອື້ອຍ ເອື້ອຍ ເອົາມາລົງໃສ່ລົດນີ້ ເອົາສອບດຽວ. ຈະແມ່ນເນາະ ເອົາໃຫ້ລາວໂລດສອບໜຶ່ງນີ້. ເຈົ້າຊິເອົາໄປເກືອຫຍັງນີ້?
ມັນກິນບໍ່ຫັ້ນ? ໂອ້ຍ ຕົ້ນກ້ວຍເປັນຕົ້ນ ມັນຍັງບັກລົງໄດ້.
<laughs>
ນີ້ຫຍັງນີ້
ໂຫດເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ມັນເຮັດນະ ຂະໜາດລູກມັນແທ້ໆ ມັນຍັງກິນເປັດ. ກິນຊີ້ນໄດ້ເປັດ ມີຊີ້ນນະ ພັກໃຫ້ເລີຍ ເປັດພັນເດ້.
ເປັດລະມີໂຕໃຫຍ່ເດ້.
ໂຕຜູ້ໃຫຍ່ນະ
ເຮັດງານມັນກໍເກີດນີ້ໂຕດຽວ ນີ້ຊ່ຳຫົກເຈັດຄົນກິນບໍ່ໝົດ ເປັດໂຕລະຊ່ຳ
7 ໂລ ເປັດນະ.
ເອີ ເປັນມັດລະສອງແກັດເນາະນີ້.
ເປັດຂ້ອຍນະ ໂຕລະ 7 ໂລພຸ້ນໃດ໋.
ກະເບື້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເບື້ອງ. ເບິ່ງດູສະພາບເຈົ້າຂອງກໍໄດ້ ເປັນວິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບນີ້ເດ້ເນາະ ວຽນຫົວ. ຮະ? ບໍ່.
ถึงเวลาที่ต้องจ่ายตังค์แล้วทุกคน 19,110 บาท
19,110 บาท 10 บาทก็เอาบ่ เอาก็ได้แล้วว่า 10 บาท
ก้มหลายก็เป็นวินเด้
19,000
จ่ายเองเลยเด้อ แบงค์ที่มาหา
จ่ายหมดทุกอย่าง
อยากได้อันลูกกลิ้งอันนี้ละบ่มีเนาะนะฮะ
บ่มี หาทางกินแทนสายไฟ ร้านขายเครื่องไฟฟ้ามันมีนะ ตัวนี้ลูกกลิ้งใส่หลักเสา
10,000 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย
ยังสิได้เข้าไปอีกอยู่นะปากซ่องนะเฮ้ย
มีเข้าหลายเทื่ออยู่ยายเอ้ย
จ่ายสองเทื่อ
เอาในไซเฟซนะบ่
โทรเบอร์อันนี้นี่เบอร์
บ่ ผู้บ่าวในไซเฟซนะ โอ้ เจ้าคือหลายใจแท้บ่
เอาเบอร์เราก็ได้ เอาเบอร์ไผ
เบอร์ห้านี่
เบอร์ห้าพี่น้อง
ไลน์
เออ ไลน์ก็ได้ ข้อยก็ใส่ไลน์อยู่
โอเค โอเค
เอาไอดีไลน์นี่ ไอดีไลน์นี่ <laughs> อย่าเอาไอดีไลน์ผิด
เอาไอดีไลน์ไปแล้วผม
เอาไอดีไลน์ไป
ล่าสุดได้ไลน์กันแล้วบัด
โอ้ย บ่เห็น
คนบ่มีสถานะแนวนั้นแหละ เปลี่ยนไปตลอด เจ้าว่าเจ้าชู้บ่จัก เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ
แม่นแน่จ้ะ
เนาะ เจ้าข้อยไปไทยไปหยังข้อยก็เปลี่ยนเลยครับ อยู่ลาวข้อยก็ใส่ตัวนี้ ไทยข้อยก็
สแกนบ่ได้ผู้บ่าว
ได้เสียผู้สาวทักหาเด้อ กระเบื้องนะ เอาอีก 50 กล่องเนาะ โอเค เอาอีก 50 ขอบใจ ขอบใจ
ปีใหม่คือสิได้สั่งเข้ามาใหม่อยู่
สั่งมาไวอยู่เด้อผู้บ่าว
ตัวเก่านี่ก็ได้เอามาแล้ว มันติดลูกค้าอยู่เด้นี่ มันบ่แล้วเมื่อนเขาก็หายหัวแล้วบ่สั่งไว้
หมื่น ก็สิฮอด 19,000 เนาะ เพราะว่ามีหลักอันเสาไฟเจ๊ดำพร้อม โตสิแบกเมือบ่เฮ้ยนี่ 2,250 บาท เอามาให้เอง 2,200 ก็ได้เฮ้ย เขาว่าต้องเอาอีกจัก 50 กล่อง ถ้ามันเหลือก็ไปไว้ใส่เคาน์เตอร์ทางหน้าพุ้น ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามนะฮะ แมทไว 4 คูณ 4 ฮะ ยัง